ชื่อแต๋วเมฆหมอก
ค่ะ
อายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าเป็นอะไรมาก่อนคะ
เริ่มแรกเลยก็เวียนหัว บ้านหมุน
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย ก็เลยไปหาหมอบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ ถือได้ว่าป้าเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากๆนะคะ
จ้ะ
ทุกคนเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเนาะที่คุณป้าเป็นก็คือเวียนหัวหน้ามืด เดินโคลงเคลง แล้วก็บ้านหมุนเป็นประจำ แล้วทีนี้คุณป้าได้มาเจอ เค โอ ตัวนี้ค่ะ แล้วอาการดีขึ้นยังไงคะ
ก็รู้สึกมันดีขึ้นอะที่บ้านหมุนเวียนหัวอะไรนี่หายไปเลยลูกไม่เป็นเลย
น้ำเนี่ย อ่า อ่าแล้วน้ำในหูนี่ก็คือหายเหมือนกันไหมคะ
จ้ะถ้าใครมีอาการเหมือนป้าเนี่ยที่เป็นอาการบ้านหมุนเนี่ยเวียนหัวเนี่ยแนะนำให้กิน เค โอ เนี่ยค่ะ
ป้าหน่อยจะอายุห้าสิบแปดปีค่ะ เป็นเส้นเลือดสมองตีบสโตรกเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนค่ะ ปากเบี้ยว
ป้า อ่าปากเบี้ยว
พูดไม่ได้ลิ้นแข็ง แฟนพาไปโรงพยาบาล
อ่าค่ะก่อนที่แฟน
หมอบอกเป็นเส้นเลือดสมองตีบสโตรก
อ่า ออกมาจากโรงพยาบาลนะคะคุณป้า
ก็แฟนดูแลอยู่ ก็เลยไปนอนดูโทรศัพท์เจอ เค โอ พอดี
แล้วมาเจอผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเรา
ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าเห็นในตามรีวิวต่างๆนะคะ ป้าตัดสินใจทานยังไงคะ
เห็นหลายคนมากเลยค่ะ
เห็นหลายคนมากค่ะ
ค่ะ
อะไรบ้างที่หายไปคะป้า
มึนหัวเวียนหัวหาย ทานได้เลยค่ะ เค โอ ดีมาก
ดีมาก แล้วป้าประทับใจไหมคะ
ค่ะ ประทับใจมากๆค่ะ
นายสมคิดเกิดสวัสดิ์อายุ หกสิบห้า ปี เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ มีอาการมันมันแป๊บมืดออกมาแล้วก็จะปวดหัวนิดหน่อยครับ มือเท้าชาแล้วก็คือ มันพูดอ่ะพูดไม่ชัดอยู่แล้วครับ เพราะเป็นแบบนี้ปากแต่ปากว่ามันยังไม่เบี้ยวครับแค่แบบว่าพูดไม่ค่อยชัดเองครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วคุณลุงพอเป็นแล้วเนี่ย เอ่อ ทราบข่าวมาว่าคุณลุงนอนติดเตียงสามเดือนใช่ไหมคะ
ครับ ติดเตียงสามเดือนเลยครับ
อ่า อ่า ค่ะ อันนี้คืออาการที่คุณลุงเป็นนะคะ ทีนี้คุณลุงได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ที่ชื่อว่า เค โอ คุณลุงได้มาทาน เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วมีอาการดีขึ้นอย่างไร เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ทานไปอาการมันมือชาเท้าชามันก็จะหาย
ค่ะ
แล้วมันจะคือจะเดินคล่องกว่าเก่าครับ ผมก็ว่าผมก็ดีใจแล้วครับ ที่แบบผมยังมาเป็นปกติแบบนี้นะครับ ใครถ้าเป็นเหมือนผมอ่ะสั่ง เค โอ ได้เลยนะครับ
ใครที่มีอาการเหมือนคุณลุงเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันนะคะ มีอาการมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัด นึกคำพูดไม่ออก เดินเซทรงตัวไม่อยู่ หรืออาการอื่นๆ แนะนำสั่ง เค โอ กล่องนี้ไปทานได้เลยค่ะ ใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ